ชีมาแล้วซอมบี้มันกำลังเดินเข้ามาจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ก็ต้องยิงแซ่ปัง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  เกือบไปแล้วนะเนี่ย แต่ถึงว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ทุกวันว่าก็กลัวอยู่ดี สั่นเลย
ตื่นเช้ามาก็ได้กินข้าวเช้าสินะกินซีเรียลดีกว่างำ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 จะไปซีเรียลมันกรอบแปลกๆกันเนี่ยอ๋อนี่มันจานนี่หว่าแต่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยงำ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 โอ้ยอร่อยแซ่บๆเหมือนเคี้ยวกระดูกเลยอ่ะ
อาบักแตงโมทำไมลืมไม่มาช่วยว่าจัดการซอมบี้บ้างอ่ะให้ว่าจัดการอยู่คนเดียวเลยนี่โมโหแล้วนะนี่แต่ระเบิดเลย ไอ้หยา โดนระเบิดเต็มๆเลย
เอ๊ะ โดนบังเกอร์ทับ
2 ชั่วโมงที่แล้ว
แล้วพวกนายไปบอกปู่ฉันทำไมเล่าว่าอยากจะกระโดดร่มนะการกระโดดร่มของปู่ฉันยิ่งจะไม่ธรรมดาอยู่ซะด้วยสิฉันไม่อยากจะกระโดดร่มเลยอ่ะกระโดดร่มอาจจะมีตุยได้เลยนะของปู่ฉันน่ะ
เอ้ยเน่บักแตงโมฉันว่ามันก็ดูได้สนุกดีนะในการกระโดดร่มครั้งนี้นะคงไม่ถึงตายหรอกมั้งนะบักแตงโม
เอาละนะจ้าหลานๆได้เวลาการฝึกกันแล้วล่ะ <laughs> การฝึกนี่จะต้องสนุกมากแน่ๆ
ว้าวว้าวว้าวเครื่องบินมันกำลังขึ้นไปแล้ว
แต่ว่ามันดูเอียงแปลกๆนะเนี่ย
เออฉันชักจะเมาขี้ซะแล้วสิ
โอ้ไม่นะแย่แล้ว
โอ้โห
ว่ายังไม่ตาย
ข้าเป็นซอมบี้ข้าจะกินตับแก
เฮ้ยระวังนะไอ้พูด
ไม่ต้องห่วงนะฉันเป็นปืนกู้นี่ยิง ยิง
เฮ้ยเข้ามาเลยเจ้าซอมบี้อ้วนฉันจะจัดการแกด้วยขนมปังฝรั่งเศส
พวกเราไม่ยอมแพ้แค่หรอกนะ พวกเราจะกินแกเดี๋ยวนี้แหละ
กระสุนหมดก็เตียวเลย แล้วก็เต็มได้ยิงมึง
ว้าวว้าวว้าวซอมบี้กัปตันอเมริกาแล้วล่ะซอมบี้กัปตันอเมริกา
ใช่แล้วแหละ
ไอ้
ดี
นี่ย่า วันนี้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยสามารถจัดการซอมบี้กัปตันอเมริกาได้ด้วย
มีโล่
ไอ้ซี่ ย่า
มันยิงใต้ตีนข้า ข้าคือซอมบี้ไอรอนแมนผู้ไร้เทียมทาน นี่ปิ้ว
เอ้ย
เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไรเลยเนี่ยเฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยอ่ะเฮ้ยขนาดเหล็กมันอ่อนกว่าฉัน
ทำมาจากสเตนเลสยังไงล่ะ
เฮ้ยอย่ามาพูดบ้าๆนะสเตนเลสอะไร
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเราก็ชุดเกราะหนาซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเฮ้ยอย่าปล่อยไฟเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าฉันย่า ย่า
มันใช้ไฟ มันบินได้
อย่า
เอ็ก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 เอ้ยอย่าไปอย่าไปเมาน้ำเปล่ายังเอ็ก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 เอ้ยสดชื่นโอ้ยิ่งกินยิ่งเมาโอ้เมาน้ำเปล่าโอ้สุดยอดไปเลยเนี่ยท้องอ้วกแตกอ้วกแตกเลยยัดน้ำเปล่าเยอะเกินเอ็ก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 
ซอมบี้ตกมาแล้วผสมปลาด้วยไม่รู้ว่าปลาเป็นตัวอะไรแต่ข้าจะกินเจ้าแน่ๆเลย โอ้ยเจ้ากินน้ำอีกแล้วกินด้วยสิ
โยโห
กินเพื่อนเจ้าก่อนดีกว่าเนื้อกำลังเข้าที่
เอ้ยแล้วนี่แกมาแย่งน้ำฉันได้ไงเอ้ย
โอ้ ยแซ่บจริงๆโอ้ยพอแล้วโอ้ยสุดยอดเลยโอ้ข้าวโพดหนมข้าวโพดอ่อนซะด้วย
โยโห
ไม่นะไอ้พ่อไอ้ทองเอ้ยจะแก้แค้นได้เองเอ้ยกระโดดไปแล้วเอ้ยถือปืนน้ำมาด้วยเอาไปกินซะ
หน
เอ้ยยิงเข้าไปเข้าไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมหนังมันหนาจังเลยอ่ะเฮ้ยยิงไม่เข้า
ติดฉันไม่หรอก โอ้มีแตงโมอยู่ตรงนี้ด้วยผมโอ้ยอร่อยซอมบี้ชอบ
บักแตงโมเธอกินเข้าไปแล้วว่าจะล้างจางให้เพื่อนวัวตายซะ ย่า เอาไม่โดนเอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห โอ้โหมันเอาพลังแบบนี้มาจากไหนโอ้โหกลายเป็นปลาย่างเลยฉันโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะมันยังไม่หมดแล้วเนี่ยโอ้โห
ไอ้หยาว่าจะมาหาของกินสักหน่อยซอมบี้มาเต็มมินิมาร์ทเลย ยิงไม่เข้า
งั้นก็พุ่งชนเข้าไปเลยละกันไอ้เปิ้ลเย้
บักแตงโม
ย่า
เกือบไปแล้วนะเนี่ยเกือบโดนมันกัดนะซอมบี้อย่าวิชาหัวเหล็กทลายหิน
เฮ้ยอย่างนี้ต้องถีบเลยเย้
เนี่ย <laughs>
เอ้ยใกล้สุดสมบูรณ์แล้วสินะการทดลองของฉัน เอ้ยการทดลองให้มนุษย์กลายเป็นซอมบี้ซอมบี้กลายเป็นมนุษย์ โอ้แต่ฉันไม่สนใจเรื่องพันนั้นหรอกนะฉันสนใจเรื่องการสร้างซอมบี้ที่แข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะ โอ้ยผู้ที่ทนน้ำทนไฟนี่แข็งแกร่งที่สุดเลย
เย็นเย็น
เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราเปิดระบบไฟและระบบน้ำแข็งมันจะเป็นยังไงนะฉันอยากจะรู้จริงๆ
ร้อน เย็น
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีร่างโคลนนิ่งของพวกเราด้วยแต่เป็นร่างโคลนนิ่งแบบติดเชื้อไอ้อย่างนี้ต้องเตงไง
โอ้ไม่ได้พ่อเพื่อนฉันไอ้พ่อ เฮ้ยพ่อตายแล้วอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่แกไม่ใช่ไอ้พ่อตัวจริ
Mamma mia!
งนี่เอาไปกินปิ้วปิ้
Mamma mia!
วขนมปังปล่อยกระสุนได้ด้วยปิ้วปิ้วปิ้วอย่างนี้ต้องแปลงร่างเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้โหเอ้ยนี่เอ้ยพวกฉัน
Mamma mia!
แล้วก็ขวานเข้าไป ยังไม่ไปหมดเลย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละเฮ้ยตายซ้ายด็อกเตอร์ช่วยไร
โอ้โห
โอ้ฉันกระโดดด้วย
เป็นอิสระแล้วเป็นอิสระแล้วออกมาจากโหลแก้วงอๆนี่ได้แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่า ว่ารู้สึกว่าจะต้องแปลงร่าง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่ไปซื้อนี่ดา
โกโกวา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 
โอเคเป็นไปตามแผนบักแตงโมฉันพักงานมาด้วยเพลงชุดโกโกวาเรียบร้อย
เฮ้ยจังหวะนี่แหละพุ่งเข้าไปเลยเย้ เฮ้ยหลบมือหลบมือโอ้โหหลบได้ไงวะเนี่ยโอ้โหหลบแบบดิจิตอลโอ้โหเข้าไปแล้วเฮ้ยจะเข้าไปในตัวมันแล้ว โอ้ได้มาแล้วเฮ้ยในที่สุดฉันก็ได้ยามาโอ้ยาจากตัวมันทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลาฉีดยาแล้วสินะเฮ้ยจะต้องฉีดยาจริงอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเฮ้ยฉีดก็ฉีดโอ้ยฉีดเข้าไปแล้วเฮ้ยมันแดงตาโอ้ยเก็บฉีดยาแดงตาโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บมากเฮ้ยฉีดเข้าไปไม่มีเวลามาเจ็บแล้วโอ้ยฉีดออกมาฉีดแขนโอ้โห
เฮ้ยฉันรู้สึกถึงพลังแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยเว้ยพลังมันไหลเวียนอยู่ในตัวฉันเว้ย มันจะได้ไปลอยอย่างวันนี้ว่ะมันฉีดยามั่วจะด้วยเลยไม่รู้ว่าโอ้ my god แต่น่าจะสู้กับไอ้เปิ้ลได้อยู่บ้านแล้วเนี่ยเว้ยอย่างนี้ต้องกระโดดขึ้นไปแล้วสินะเฮ้ยมันต้องกระโดดที่ขยายลอยเลยทีเดียว เฮ้ยแย่โกหัวเลยเฮ้ยเอาไปกินได้เปิ้ลนี่ อย่างนี้ต้องควรท้องแล้วสินะนี่ควรท้องเลยจุดอ่อนนี่ควร เอ้ยใหญ่ แล้วก็ต่อยท้องเข้าไปแบบนี้โอ้ท่า landing hero มากเอ้ยตัดแขนตัดแขนเอ้ย ถ้าควรมหาการนี่ควรคาง เฮ้ยยอมเถอะนะเปิ้ลยอมเถอะนะเฮ้ยไม่งั้นโลกใบนี้จะต้องพังพินาศอย่างแน่นอนเลย ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ตายเลยพวกเรา มือดำๆมาจากไหนเนี่ย การที่จะใช้พลังแบบนี้มันก็จะยากสุดๆไปเลยเนี่ยเอาเลยนะไอ้เปิ้ลนายนอนอยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่า เซ็ตจักรวาลเย้
บักแตงโมทำอะไรกันนะไม่จริงใช่ไหมบักแตงโม ทำเพื่อวัวถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย วัวเหลือตัวคนเดียวอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอามาก็แล้ววัวจะลงยังไงอ่ะ ลงไม่ได้ กระดูกคอว่าหัก